แต่ลูกมัน
หมู หมูออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็น
ฮะ
ลูกแต่มันอยู่ในไข่
เป็นตัว
เป็นตัวแต่มันอยู่ในไข่
หมูออกลูกเป็นตัวไม่มีไข่หมูไม่มีไข่หรอก
งั้นป้าหยิบออกมา
ที่ลุงทำคลอดหมูอ่ะเคยเห็นไหม เออที่มีลูกหมูออกมามันไม่มีไข่หรอก มันออกมาเป็นตัว
ก็เหมือนลูกหมูป่าไง
ลูกหมูป่าก็ออกมาเป็นตัวเหมือนกันไม่มีไข
ใช่มันเห่มือนหมูป่ามาก
เออมันไม่มีไข่หรอก
งั้นเอาใส่ไปนี้
อืม
ป่ะ
ถ้าไก่ออกเป็นตัวเป็นไข่ไก่อ่ะ ฮะ
ไข่ไม่ได้ออกเป็นตัวนะ
ออกเป็นอะไร
ออกเป็นไข่
อ๋อออกเป็นไข่นะโอเค
ใช่เวลาลูกเจี๊ยบมัน จะอยู่ในไข่
อ่า
ก็เลยเอาไข่ ลูกเจี๊ยบเขาจะอยู่ในไข่เพื่อให้ลูกเจี๊ยบอบอุ่น
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองให้ลูกเจี๊ยบอบอุ่นนะ
ว่ามันทำให้ลูกเจี๊ยบอบอุ่น
โอ้ มีหลายฟองเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าลูกเจี๊ยบมีเยอะมาก
อ๋อ
เฮ้ยเอาอีกแล้วนะ
อืม
ไข่เป็นมันเรียกว่าไข่เป็นหรือเปล่า
อืม
ไข่เป็นหรือเปล่า